วันนี้ก็มาทานอยู่ที่ร้านอาหารเรือนแพ2นะครับ ก็เป็นร้านอาหารที่เราชื่นชอบมากครับ เป็นร้านอาหารแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เพลงเพราะๆชลินนันทนากร กุ้งกิติคุณ เมนูวันนี้ก็มีต้มเนื้อผัดปลา อะไรนะ
ไอ้ห่อหมก
ห่อหมกทะเลออเดิร์ฟเมืองสำหรับคนกทมที่เกิดเชียงใหม่ ปลา เบียร์ อันนี้มีเบียร์ด้วยนะครับวันนี้ แล้วก็มีบาลันดีบวยจาก
บอกใครเนี่ยบอกใคร
ขุนวาง
นี่ไงเผื่อควักไอ้นี่ไง
และอันนี้ลูกฮอนด้าเล่นอยู่ตรงนู้นนะครับเนี่ย
ไม่กลัวเลยถ้ามันมาที่เนี่ย ชอบ
นี้ก็มี
อ้าว
น้องติ่งนะครับมาสมทบกันอีกแล้วนะครับ
วิดีโอ นึกว่าจะแบบว่า
โอ้เวลาวันนี้ก็น่าจะ6 โมงเศษๆนะครับ
คือภาพทำเพลง
แล้วทุกคน
อยู่ๆก็
วันนี้ทุกคน
ไปยืน
3 คนนี้เป็นโรคบ้าอะไรนะฮะไปงานศพมาหรือเปล่านะฮะ
อะไร
โอ้โห
เจ๊สีน้ำเงิน
สีดำกันหมดครึ้มๆกันหมดนะฮะ
ไม่ได้เลยจะได้ผอม
โอเค เป็นพวกอำพรางตัวกันนะฮะตอนนี้
โผล่มาแต่คอพอละ